สวัสดีครับพี่ๆทุกคน ผมมีที่ดินนำเสนอตำบลท่าช้างอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกโฉนดคุดแดง เนื้อที่ 3 ไร่ 1 งาน 19 ตารางวา ขายที่ดินพร้อมส่วนผสม ขายยกแปลง 5,500,000 บาท แปลงที่ขายแปลงนี้อยู่ฝั่งซ้ายครับ ราคานี้ต่อรองคุยกับเจ้าของที่ได้ครับ ที่ดินแปลงนี้ติดถนน3ด้าน ด้านหน้าจะเป็นถนนหินคลุก เลียบคันคลองชลประทาน ด้านซ้ายครับผมฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นถนนลาดยางในซอยหมู่บ้าน ด้านหลังก็จะเป็นถนนหินคลุกนะครับ ติดถนน3ด้าน ในที่แปลงนี้นะผม ส่วนผสมที่ปลูกไว้มีต้นมะยงชิดประมาณ 50 ต้น มะม่วง 5 ต้น กระท้อน 1 ต้น มะยม 1 ต้นครับ แล้วก็มีดอกพุดอยู่ข้างหน้า 2 ต้นครับ ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 80 กิโล ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโคร 10 กิโล ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาริกานางรอง 15 กิโลครับ ไฟฟ้า3เฟสก็อยู่ตรงหน้าที่ประปาก็อยู่ตรงหน้าที่ครับ อยู่ชุมชน มีเพื่อนบ้านอยู่กันเยอะ เดินทางมาเปลี่ยว หากินของง่ายนะครับ ตรงนี้คือด้านหน้าครับผมครับ จะเป็นคลองชลประทานนะครับผม คลองมีน้ำทั้งปีไม่แห้งนะครับ อยู่ที่สูง น้ำไม่ท่วมนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นถนนลาดยางนะครับผมครับ ลาดยางแล้วก็เข้าซอยประมาณสักไม่เกิน 10 เมตร ก็เข้าตรงนี้มาถึงหน้าที่แปลงนี้นะครับ ด้านหน้าครับผมครับ หน้ากว้าง 50 เมตร ด้านหลังความกว้าง 100 เมตร มุมฝั่งซ้ายของมุมนู้นครับผมเป็นถนนลาดยาง ความยาว 117 เมตร มุมฝั่งขวาครับผมมุมนี้ต้นป่ากล้วยความยาว 120 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้ครับผมเป็นที่ดินถมทั้งแปลงครับผม พร้อมปลูกบ้านได้เลยครับ ตามผมมาครับพาชมดูข้างในเลยครับ เดินเข้ามาแล้วครับตรงนี้ก็คือดอกพุดนะครับ สีขาวนะครับ อยู่ตรงหน้าที่นะครับ ตรงนี้คือต้นมะยงชิดครับผม มะยงชิด ตรงนี้คือแนวฝั่งซ้ายครับผมนี่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายตรงก็จะเป็นลาดยางนะครับ นี่เพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้ก็คือฝั่งขวาครับ ในฝั่งขวา นี่คือต้นมะยงชิดนะครับ ต้นไม้เขียวอุดมสมบูรณ์นะครับ ผลผลิตตกทุกปีนะครับ ที่ดินถมรถทั้งแปลงเลยนะครับ พร้อมปลูกบ้านเลยนะครับ นี่ผมแล้วก็มีบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งหลังครับ บ้านนะครับ หลังเล็กๆนะครับ เป็นบ้านยกพื้นสูงนะแต่ว่าไม่มีใครอยู่นะครับ เจ้าของที่ไม่ได้อยู่นะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะผมจะมีต้นไม้สักมาเกือบ30 ต้นไม้สักนะครับ อันนี้ต้นไม้ชิดครับผม ตอนนี้ผมจะพาชมพื้นที่ด้านหลังครับ ตอนนี้ผมก็เดินไปเรื่อยนะครับ เดินแนวฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายอยู่นะครับ ปลูกต้นไม้ชิดเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ เป็นแถวเลยครับ บรรยากาศดีเลยครับผมธรรมชาตินะครับ น่าอยู่มากเลยนะครับ เงียบสงบเป็นส่วนตัวเลยนะครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินพาไปชมด้านหลังนะครับ เดินทางไปมาสะดวกนะครับผมหากินของง่ายนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่กันเยอะนะครับ นี่คือแนวด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลังนะครับ มันต้นไม้สักนะครับผมไม้สักครับ นี่คือด้านหลังของที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะปลูกกล้วยน้ำว้านะครับ นี่ที่เราเห็นนี่คือนะจะเป็นถนนทางสาธารณะนะครับ เป็น หินคุก ด้านหลังนะครับ ความกว้างประมาณ 5 เมตรประมาณนี้นะครับ ครับ ตรงนั้นก็คือจะเป็นถนนลาดยางแนวฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้คือต้นกระท้อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยเลยนะครับ จะเห็นเดินไปให้เห็นแนว ฝั่งซ้ายที่เป็นถนนลาดยางก่อนนะครับ ปากทางเข้ามาบริเวณนี้จะเป็นที่สวนเลยนะครับ ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ นี่คือถนนลาดยางนะครับ แล้วก็วนกลับมานะครับ ผมตรงนี้คือถนนด้านหลังนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ เบอร์โทรของผม 061-882-2149 ฝากกดติดตามให้ผมนะครับ แล้วฝากดูคลิปต่อท้ายด้วยครับ สวัสดีครับ